มาครับ กินข้าวพร้อมๆ กัน หลังจากว่าเป็นกับแกล้มแล้วก็เป็นกับข้าวนะครับ นี่ครับ ลาบเนื้อเมื่อตอนเย็น ตอนนี้ก็ใส่น้ำใส่เลย อุ่นไฟนะครับ ให้ร้อนๆ เพื่อเป็นกับข้าวนะครับ กินกับข้าวเหนียว อันนี้ผัดเผ็ดเนื้อครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ ปลาเค็ม ตอนนี้กลายเป็นภาษาท้องถิ่นเลยนะครับ ข้าวเหนียวครับ กินกันเลยครับ พร้อมๆ กันครับ จ้ำไปก่อนเลย มีทั้งปลาหลังเขียว <coughs> กับปลาดุกลานะครับ จากกับแกล้มตอนนี้กลายเป็นกับข้าวมั่งนะครับ หลังจาก <coughs> เมื่อวานเมาจีนมา วันไหนๆ พี่ไทยก็เมา วงดนตรีมานะครับ เมื่อวาน ทำให้คนแก่เคล็ดเอวเหม็ด คืนนี้หยุดก่อนนะครับ พักผ่อนเรื่องทุเรียน ทุเรียนตอนนี้ก็ส่วนมากจะมีแต่ทุเรียนภูเขา เนื้อยังไม่ค่อยแจ่มนะครับ ไม่ค่อยดี หยุดสัก 4 วันครับ ลาบตอนเย็นครับ ตอนนี้มาปรุงใหม่ให้มันสุกครับ เดี๋ยวให้เป็นน้ำแฉะๆ พอได้จิ้มกับ จ้ำกับข้าวเหนียวครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ พื้นเพเป็นคนใต้ครับ แต่ไม่รู้ยังไง ชอบอาหารแนวอีสาน พวกก้อย พวกลาบ จะกินคนละแนวกันเลยนะครับ กับคุณนายกับแม่บ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พื้นเพมันคนใต้ครับ แต่ไปชอบแนวอาหารอีสาน เติมข้าวเหนียวครับ คุณนายหรือว่าแม่บ้านนะครับ <coughs> แนวของเขาใต้จ๋าเลย เต็มที่เลยครับ แกงส้ม แกงพุงปลา แกงเลียง แนวพันนี้เลยครับ แต่อยู่กันได้นะครับ อยู่กันมาตั้งหลายปีแล้ว ถ้าจะกินแนวอีสานต้องทำเอง เพราะบางทีคุณนายทำก็ไม่ถูกใจ คนใต้แต่แรกว่า เขาว่า กินข้าวกินอะไรให้ได้เปิบมือนี่หรอย จะรู้ถึงรสชาติอาหาร แต่มันก็หรอยจริงนะครับ เราใช้มือสัมผัสอาหารนี่ เราจะรู้หมดว่าอาหารอะไรมันร้อน มันอะไรพันพรือ มันจะได้อรรถรส อิ่มแล้วครับ แค่นี้นะครับ ขอตัวนอนก่อน ขอตัวนอนก่อนครับ เพราะช่วงนี้ทุเรียนก็มันมีแต่พื้นภูเขานะครับ มันยังมีตึงๆ ลำบากครับ ช่วงนี้ซื้อลำบากมากเลย สำหรับพ่อค้าที่ว่าซื้อนะครับ ต้องรู้กันว่าลักษณะเรียนแบบไหนแบบไหนครับ ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ